สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ เอฟ ซี ของนางฟ้านะคะ วันนี้นะคะ จะมาเล่นนางยานหน่อยนะคะ เพราะว่าเอาเด็กไปเล่นอีกแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ สันดาน สันดานที่มันเปลี่ยนไม่ได้ สันดานที่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ เอฟ ซี คนเราเนี่ยไม่ว่าจะทะเลาะกันมากมายขนาดไหนไม่สมควรที่จะเอาเด็กไปเล่น แก่แล้วแก่เลย แก่จึงย่อนข้าว ข้าวจึงย่อนคอหอยตายไปเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสมองนะ เธอมีสมองบ้างไหม ถามจริงๆอ่ะ อายุก็มากแล้ว จะหกสิบแล้ว ยังไม่มีความคิดอีก ฮะ ไปด่ามันทำไมเด็กนั่นน่ะ ฮะ นนจุนเขาไปขี้บนหัวเหรอ หึ ถามจริงๆ ไปด่ามันทำไม มันไปทำอะไรให้ ทะเลาะกับพ่อก็ไปกัดกับพ่อนู่น ไม่ใช่ไปกัดลูกเขาเอาลูกเขาออกมา เถียงไม่ทันเขาสู้ไม่ทันเขา เอาเด็กมาเล่น เอาเด็กมาเหยียบย่ำ ตั้งแต่ลุงช่างและ ตั้งแต่ลุงช่าง ลูกของลุงช่าง ลูกของใครต่างๆนานา ลูกของน้องเบ้น มึงอะลากมาตลอด อายุก็มากแล้วอะ ทำไมไม่มีสมองบ้างหรอ ถามหน่อยสิ ทะเลาะกับพ่อ ก็ไปกัดกับพ่อ สู้เขาไม่ได้ ไปลากลูกเขามา ฮะ ตัดหัวตัวเองก่อนนะ ตัดหัวตัวเองประจานก่อน เขาเรียกว่าสันดานไม่ดี แก่แล้วก็แก่เลย ไม่มีความคิด เด็กไปเกี่ยวอะไรด้วย ทะเลาะกันด่ากันก็ด่าไปสิ เขาก็บอกแล้วว่าเขาไปเขาไปโรงพักเขาก็ไป ถามจริงๆเถอะ ใครเขาจะเอาประวัติส่วนตัวมาให้กัน มึงโทรไปถามเขาเนี่ยเขาจะเอาประวัติส่วนตัวให้เหรอ เออไม่เชื่อเขาก็กลับมาบินกลับมาสิ บินกลับมาก็ไปหานู่น ไปที่โรงพักนู่นเลย ถ้าไม่เชื่อเขาก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเด็กมาสาปแช่ง เอาเด็กมาตัดหัว ให้เด็กหัวขาด นะ ระวังหัวมึงจะขาด แก่ก็แก่เลยนั่นน่ะ แกไม่รู้ ไม่รู้ว่าความคิดนี่มัน อื้อหือ จริงๆเลย พูดแล้วของขึ้นนะ เอฟ ซี ไปด่านนจุน ไปบอกเอานนจุนไปเป็นตัวประกัน ให้เด็กทั้งสองคนคอขาด หัวขาด เลวจริงๆเลย แก่แล้วแก่ไม่มีสมอง เออ ปัญญาอ่อน ทำแม่งแต่คอนเทนต์เนี่ย เออ จะทำคอนเทนต์ก็ทำไป ไม่จำเป็นต้องลากเด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะเด็กมันไปมีส่วนอะไรด้วยอ่ะ ฮึเด็กมันไปนั่งเถียงกับมึงเหรอ กูถามหน่อยสิ แกจะตายห่าอยู่แล้วไม่มีสมอง เกลียดจริงๆเลย ลากใครไม่ได้สู้เขาไม่ได้นะ เอฟ ซี มันไปด่าสู้เขาไม่ได้มันจะลากลูกเขามาเพื่ออะไรรู้ปะเพื่อที่จะให้นะบอสนาทีเนี่ยเกิดอารมณ์ เขารู้ทันเกมพวกมึงหมดนั่นแหละ ฮะไม่จำเป็นที่จะต้องมาเอาลูกเขาจิกกระบาลลูกเขามาหรอกบางคนก็จิกลูกบางคนก็จิกแม่อย่างมึงเนี่ย นะไปจิกลูกเขาแล้วมีการบอกว่าเอาตัวลูกเขามาเป็นประกันน้องนนท์น้องจูนอ่ะขอให้คอขาด หัวขาดโอ้ยถุย ควาย เล่นกับใครเล่นกับเด็กชิบหาย แม่งโคตรของขึ้นเลย ไม่ชอบอ่ะเอาจริงเลยนะ จะเล่นกับพ่อมันก็เล่นไปสิ ด่าไปสิกับพ่อมันนั่นน่ะ สู้เขาไม่ได้ไปลากลูกเขาไม่เหยียบ ปัญญาอ่อนกูเห็นหลายรอบแล้วเนี่ย เออคนอะไรเลวได้ใจจริงๆเกิดมาก็ไม่เคยเห็นนะ เอฟ ซี แก่แล้วแก่เลยแก่แล้วไม่มีสมอง นะ เออ ตายแล้วเนี่ยคนอื่นเขาจะได้มาเกิดแทนรีบๆตายซะ นะ แก่อย่างเงี้ยไม่มีประโยชน์ในในในยมโลก ไปเกิดไหนก็คงไม่ได้เกิดหรอก ไม่มียมบาลเขาเอา นิสัยสันดานแบบเนี้ย ไม่อยากจะด่าเลยนะคนแก่เนี่ยบอกตรงเลย โอ้คิดได้ยังไงอะ ฮะเวลาด่าคนอื่นน่ะ ไอ้ดูไอ้คนข้างๆบ้าง ว่าคนข้างๆอ่ะเป็นยังไง สันดานมันเป็นยังไง เหมือนสันดานตัวมึงเองนี่แหละ ชอบลากเด็กอีกตัวหนึ่งก็ เอาลูกเขาไปเปรียบกับหมา แม่งด่าสู้เขาไม่ได้อีกตัวหนึ่งก็สาปแช่งให้ลูกเขาคอขาด สันดานเลวทั้งคู่เลย จริงๆเกลียดจริงๆเลย เอฟ ซี บอกตรงเลยโอ้ของขึ้น พูดแป๊บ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  สันดานไม่ละอายปากบ้างเหรอวะ เอาเด็กไปเหยียบขนาดนั้นเอาเด็กไปเล่นขนาดนั้นน่ะมึงไม่ละอายปากมึงมั่งเหรอ ฮะ แก่แล้วก็แก่เลย จริงๆอ่ะ แบบนิสัยแบบมึงเนี่ยเขาเข้าวัดกันหมดแล้ว เขาไม่มานั่งด่าคนโน้นคนนี้หรอก นะทำคอนเทนต์หาแดกกูจะบอกให้นะคนที่จะคอขาดก็คือผัวมึงหรือว่าตัวมึงเอง จะบอกให้ไม่นานหรอก นะระวังผัวมึงกับมึงอ่ะจะคอขาด จะไม่มีหัว เพราะสันดานชั่วๆอย่างมึงไง เออ นิสัยไม่ดี นะเล่นไม่ชนะเขาอย่าลากเด็กลงมาเล่น ไปลากลูกลุงช่างมาเล่น น้องมนน้องโอม สู้เขาไม่ได้ก็มาลากเพื่อที่จะให้พ่อเขาออกมาเดือด อ่ะสู้บอสนาทีไม่ได้จะให้เขาเดือดหรือลากลูกเขามา สันดานคนอย่างมึงอ่ะ ชั่วได้ใจจริงๆเลย ด่ายังไงมันมึนสมองมึงมันมึน ลากคนโน้นลากคนนี้ไปด่าไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอก หาเรื่องเขาไปทั่วทีปทั่วแดน สมองก็ไม่มีเอาตั้งบ่าไว้ทำเหี้ยอะไรวะกูงงมากเลย โอ้ คนเราเนี่ยถ้าจะเล่นก็เล่นพ่อมันไปนู่นทะเลาะกับพ่อก็เล่นกับพ่อ มึงไม่จำเป็นต้องลากลูกเขาไปเล่น นะลูกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องพวกนี้เลย แกไม่มีสมอง นะ ระวังเถอะนอนนอนอยู่อ่ะหัวแม่งไม่มีคอขาดตัวมึงเองอ่ะกูจะบอกให้และกูก็ไม่ชอบเล่นเด็กด้วย กูไม่สาปแช่งลูกมึงหรอก นะกูให้มึงกับผัวมึงนะคอขาดทั้งคู่ ส้นตีน